คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีสุขภาพร่างกายที่ปกติดี สามารถเดินได้วิ่งได้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ แล้ววันดีคืนดีก็เกิดความไม่ปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอี้ยวตัวการเหวี่ยงตัวการหันซ้ายหันขวา คือไม่สามารถทำอะไรเหมือนคนปกติได้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์นี้ครับ คุณวิวัฒน์อันทลีครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ตอนแรก เป็นคนคล่องตัวไหมคะ
เป็นคนคล่องตัวมากครับอาจารย์ครับเพราะว่าปกติจะออกกำลังกายขี่จักรยานแม้กระทั่งขี่จักรยานไปทำงานด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก่อนที่จะหายคล่องตัวมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก่อนที่จะหายคล่องตัวก็รู้สึกว่ามีอาการตอนแรกปวดเข่าก่อนครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเรา อายุมากแล้วเราใช้งานมันมากนะครับขี่จักรยานส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ อีกอาการที่เลวร้ายที่สุดก็คืออาการปวดต้นคอ นะครับ
ปวดยังไงครับ
ปวดจนกระทั่งถึงขนาดที่เรียกว่าแหงนหน้าไม่ได้เลยครับคือถ้าแหงนหน้าปุ๊บเนี่ย
อืม
อาการชาจะชาลงแขนทางด้านขวา
ค่ะ
ปวดนะฮะไม่ใช่เมื่อย
ไม่ใช่เมื่อยครับ
อืม
ปวดเลยครับคือจนกระทั่งทนไม่ไหว
ปวด
ก็ไป ที่โรงพยาบาลหาพบแพทย์
แสดงว่าตอนปวดเนี่ยยานวดก็นวด
คุณหมอครับ นวดก็นวดครับ
ยาทานก็คงทานแล้ว
ก็ทานแล้วครับแก้ปวด
ก็ไม่บรรเทา
ไม่บรรเทาครับแล้วไปหา หมอที่โรงพยาบาลคุณหมอเขาก็ให้ยาแก้ปวดมาจนกระทั่งครั้งหลังคุณหมอเขาก็
ครับ
จับเอ็กซเรย์ดูนะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วคุณหมอก็อธิบาย ให้ดูภาพว่าหมอน รองกระดูกตรงต้นคอมันเสื่อม
ครับ
ตามวัยนะครับตอนนี้ก็63นะครับตอนที่เป็นนี่ประมาณ61ครับแล้วก็ 2ปีครับ
อืม ค่ะ 2 ปี
อืม
มีอาการหนักที่สุดก็คือ ตอนที่แหงนขึ้นไปแล้วแหงนไม่ได้แล้วที่ไปหาหมอเนี่ยหมอเขาก็จับใส่ปลอกคอเวลา
ครับ
อุ้ย
ไปทำงาน
ตอนนั้นคงเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องใส่ปลอกคอไป
ต้องใส่ปลอกคอเวลาขับรถก็ต้องใส่ปลอกคอครับ
ตอนนั้นเป็นอาการเจ็บแล้วใช่ไหม
เป็นเจ็บแล้วครับคือหมอเขาชี้ให้ดูเลยครับว่าหมอน
ค่ะ
รองกระดูกเนี่ย3ข้อเสื่อมหมดแล้วครับ
ค่ะ
เดินได้
เดินได้ครับ
ขับรถได้แต่ออกกำลังกายไม่ได้
ขับรถได้แต่ขับรถคุณหมอเขาแนะนำให้ใส่ปลอกคอคือเวลาจังหวะรถกระแทกจะได้กระดูกจะได้ไม่ลงไปกระแทกต
อ๋อนี่อาจจะ
รงเส้นประสาทนะครับ
อันนั้น คือส่วนคอแล้วเข่าครับ
อืม
เข่านี่เวลาเดินนี่ขยอกขยักเลยครับ
อืม
อาจารย์ครับเพราะว่ามันเหมือนกับข้อ สะบ้ากระดูกเนี่ยเสื่อมฮะ
ค่ะ
อืม
ก็มีอาการปวดทรมานครับทรมาน
แล้วอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่ทำให้ชีวิตไร้คุณภาพเนี่ยนานแค่ไหน
ใช่ครับ เป็นปีครับประมาณปี
โอ้โห
เศษๆครับ
แล้วทำงานทำการยังไงฮะทำงานก็ต้องใส่ปลอกคอไปอย่างนั้น
คือผมบอกว่า ผมเป็นคนกลัวหมอครับ
ครับ
อืม
กลัวเข็มฉีดยามาตั้งแต่เด็กๆ
ออกกำลังกายแข็งแรงใครก็ไม่อยากเจอ
เพราะฉะนั้น แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ถ้าจะไปหาหมอหรือตอนเด็กๆผมจำได้ว่า เขามาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนนี่ผมหนีได้ผมหนีเลยครับ
อ่า
รู้สึกเด็กๆจะเป็นอย่างนั้นหลายคน
ครับเลยเป็นโรคกลัวหมอมาตั้งเด็กๆครับ
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาจะไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยผม
แล้วพอเราทรมานมาปีกว่าเนี่ยตัดสินใจยังไงคะ
ต้อง ครับ ผมคิดว่ามันคนเราพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราเริ่มถามตัวเองว่า มันน่าจะมีวิธีการรักษาแล้วหมอปัจจุบันนี้อุปกรณ์อะไรต่างๆมันก้าวหน้าไปมากเห็นเขาบอกว่าแม้กระทั่งผ่าตัดก็ไม่เจ็บไม่อะไรอย่างนี้นะ
อืม
เอาจริงๆเดี๋ยวนี้
ครับครับ
ก็เลย
ไม่เจ็บ
อืม
ครับก็เลยไปหาหมอแล้วก็หมอเขาก็เลยเนี่ยครับผลสุดท้ายเขาก็จับใส่ปลอกคอจน
จริงๆอืม
เรียกว่า แต่บางทีก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างช่วงแรกๆก็อาย
แล้วมาเจอกับบิมได้ยังไงคะ
จริงๆผมดูวันหนึ่งเปิดไป รายการ TNN
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปเจอช่วงที่ รู้สึกคุณต้นกำลังสัมภาษณ์
ครับ แขกรับเชิญเออ
ผู้แขกรับเชิญในรายการนะฮะก็เอ๊ะฟังดูแล้วคล้ายๆกับว่า เอ๊ะเราก็มีอาการคล้ายๆนะครับ
ฟังแล้วใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว มี ผู้มาร่วมรายการนะครับก็อธิบายถึง
ครับ อาการเหมือนกัน
เกี่ยวกับกระดูกต้นคอเนี่ยครับก็เลย
อืม
บอกว่าเอ๊ะแต่ที่จุดที่ตัดสินใจก็คือ วันที่ชมแล้วอาจารย์เป็นคนพูดเป็นคนสัมภาษณ์ นะครับเอ๊ะถ้าอาจารย์ดร.เสรีเป็นคนออกมา <laughs> รับรองขนาดนี้แล้ว
ให้เครดิตกันขนาดนั้น
นะครับถ้าเชื่อไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมก็เลยแต่ก่อนที่ผมจะตัดสินใจมาลองบิม
เออ
เนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไป search ในเน็ตด้วยนะครับแล้ว
ใน Google
เพราะเรามีรายละเอียดให้
ก็ ครับแล้วก็ดูจากข้อมูลของ ดร.
พิเชษ
พิเชษฐ์ครับครับครับ
ครับ ก็คือเรียกว่าศึกษามาก่อนล่ะ
ก็ ศึกษามาก่อนครับแต่ว่าจุดตัดสินใจก็คือวันที่
อืม
ดูที่อาจารย์เสรีได้พูดถึงก็เลย
อาจารย์เสรีได้พูดถึง
แวะมาที่ตึกเอสพลานาดครับ
มาที่นี่เหรอฮะ
อ่าฮะ
อ๋อ
ก็เข้าไปสอบถามเขา
ตึกโน้นฮะ
ครับเข้าไปสอบถามแล้วก็จริงๆไม่ได้สอบถามเข้ามาตั้งใจที่จะมาซื้อเลยครับเข้ามาลองเลยครับ
มาซื้อเลยคือเชื่ อตั้งแต่ตอนอ่าน
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ ตัดสินใจว่าลองซื้อไป2ขวด
ครับ
เป็นขวดสีชมพู
ค่ะ
สีชมพู
อันนี้เป็นโรคกระดูกโดยเฉพาะ
นะครับ ครับแล้วก็น้องเขาแนะนำให้ทานร่วมกับน้ำมังคุด
ฮะ
ผมก็เลยซื้อน้ำมังคุดไป24ซองนะครับก็ทานแล้วน้องเขาก็แนะนำว่าให้ทาน3วันแรก
ค่ะ
อืม
เช้า1แคปซูลเย็น1 แคปซูลแล้ววันที่ 4ค่อยเพิ่มเป็นเช้า2แคปซูล
จานหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลนะฮะ
ฮะ
เย็นอีก2แคปซูลนะครับก็
ฮะ
จริงๆผมต้องขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณ บิม นะครับที่ผมทานไปเพียงแค่ขวดเดียว
อืม
นะครับผมมีความรู้สึกว่าอาการผมดีขึ้นแล้วพอหมดขวดครึ่งปุ๊บเนี่ย ผมถอดตอนปลอกคอไม่ได้ใส่เลยครับ
อ่าฮะ
นะคะ
ครับแต่คุณต้นครับคือตอนที่ผมเริ่มกินบิมเนี่ย ผมหยุดยาของโรงพยาบาลไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็
ตั้งใจจะหยุดเลย
ตั้งใจจะหยุดเลยผมอยากจะลองครับอยากจะทดลอง
อ๋อ อ๋ออยากจะทดลองดูอ่าฮะ
ครับอยากจะทดลองดูแล้วก็กายภาพผมก็ไม่ไปทำฮะก็กินยาแบบต่อเนื่องตามคำที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะ strict กับมันนะครับคือตามที่คำแนะนำเลย
ค่ะนะ
คืออยากจะพิสูจน์เลยล่ะ
ใช่ครับใช่
ว่ามันจะจริงไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่ผมต้องบอกว่าโอ้โห มันหายขาดจนผมรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากนะอาจารย์
แต่จริงๆจะแนะนำทางคุณพี่วิวัฒน์แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะว่าถ้ายังมีอาการอยู่เนี่ยอย่าพยายามใช้วิธีนี้ <laughs> ไม่ใช่ทุกรายนะเพราะว่าบางคนเนี่ยปวดจนทนไม่ได้
เออ
ครับ
ก็ยังต้องรับประทานยาหมอไว้ก่อน
ครับ
นะครับจนรู้สึกว่าถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยคุณหมอเขาจะเป็นคนค่อยๆลดปริมาณยาลงเองแต่อันนี้ต้องถือว่าโชคดี
แล้วตอนนี้ทานยังไงคะ ตอนนี้ทานมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้คือพอทานหมดไป2 ขวดอาการหายขาดเป็น 100% ผมก็หันมาทานตัวบิมสีเขียว
สีเขียว
อืม
คือเป็นตัว balance นะ
ฮะ
อืม
ครับช่วยเสริมช่วย รักษา maintain
ครับ
ไปครับก็ช่วงนี้ก็คือกิน เช้า1แคปซูลเย็น1แคปซูลตัวสีเขียวครับ
ครับลองกลับไปให้คุณหมอตรวจอีกครั้งไหม
ผมอยากจะให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดูอีกสัก
เนี่ย
จริงๆนะน่าจะเอ็กซเรย์เพราะว่าจากที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่เจ็บเนี่ย
ครั้งหนึ่งครับ ครับ
การเปลี่ยนแปลงข้างในเป็นยังไงบ้างน่าจะรู้นะคะ
อือหือ
ครับ
แล้วคนรอบข้างเป็นไงบ้างคะ
โอ้ happy มากครับ
<laughs>
ก็ถึงบอกเวลาที่มีคนป่วยอยู่ใกล้ๆเนี่ยคนดูแลเนี่ย
happy มาก ครับ ครับ
จะเหนื่อยกว่าอย่างของคุณวิวัฒน์
แล้วตอนนี้มีใครใช้ตามบ้างยังคะ
ตอนนี้โอ้ไม่อยากจะบอกเลยครับว่าผมแนะนำเพื่อนไปหลายคนคือ เป็นอาการเดียวกันเดี้ยเลยครับวันหนึ่งเดินไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญเขากำลัง ใส่ปลอกคออยู่ <laughs> ก็เลยถามบอกเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันนะครับ
<laughs> อาการเดียวกัน
ครับ
ก็อธิบายอาการเดียวกันเลยครับบอกโอ้โหถ้างั้นต้องลองทดลองบิมเลยครับอย่าเสียเวลา
อ่า
อื
รอ
บอกเขา
ม
นะครับ
ยากไหม
ไม่ยากอะครับคือมันเหมือนกับคนกำลังจะจมน้ำนะฮะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ อ่าฮะอ่าฮะ
ครับเหมือนคนกำลังจะจมน้ำอะไรผ่านมาก็คว้าเอาไว้ก่อนคือตอนนี้
เหมือนเรายื่นไม้เขาท่อนหนึ่งอะนะ
ใช่ครับเพราะนั้นคือเขาเองก็รักษาทำกายภาพมาตลอดเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
มานานแล้วด้วยครับอายุเขามากกว่าผมประมาณ5
อืม
ปี ครับพอเราบอกเราแนะนำปุ๊บก็
อืม
เขาตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าอาการเขาเป็นยังไงครับพอดีช่วงนี้ไม่ได้เจอกันครับ
คืออย่างที่เราพูดนะว่ารายการนี้ เรานำเอา ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงมาคุยกันเพราะว่าถ้าหากว่าเราได้แต่พูดถึงผลิตภัณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่มันไม่มีตัวบุคคลที่เป็นพยานมันก็ยากนะฮะ
ครับ ใช่
ครับ
รายการเราจัดมาเป็นร้อยครั้งก็ยังเนี่ย
<laughs> เกินแล้วอาจารย์
หลายร้อยละ
เออ
ครับ
คือเราก็นำเอาบุคคลซึ่งเป็น สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดีเนี่ยมาเป็นจำนวนมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันหนึ่งเนี่ยที่คุณพิเชษที่อาจารย์พิเชษพูดเนี่ยก็คือท่านบอกว่างานนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานเชิงพาณิชย์อย่างเดียวแต่เป็นงานบุญงานกุศลสำหรับมนุษยชาติเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านได้ทำวิจัยค้นคว้ามาจนทั้งได้สิ่งนี้มาเนี่ยมันก็ได้ยอดอาหารที่จะทำให้คนเรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่
ครับ
อืม
สมดุลแล้วก็ในที่สุดทุกคนก็จะสามารถเรียกคุณภาพชีวิตกลับคืนมาได้
ครับ
อันนี้เห็นด้วยไหมคะ
ครับ เห็นด้วยครับเห็นด้วย100%ครับคือถ้าไม่ ได้สัมผัสด้วยตัวเองว่าเราเป็นผู้ป่วยมาก่อนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาได้รับอาหาร
ครับ
เสริม
เสริมครับแล้ว มันเป็นอะไรที่มีคุณภาพ ผมว่าเท่าที่รักษามาจากยาแผนปัจจุบันที่ ไม่หายแต่พอมาทานอาหารเสริมแล้วทำไม
ครับ
ได้ผลเกิน100%
ที่เขาเรียกว่าอาหารเป็นยาไงคะ
ขึ้นมา ครับ ใช่ไหมครับ
อืม
คือเขาบอกว่าอย่ากินยาเป็นอาหารแต่ต้องกินอาหารเป็นยาเพราะฉะนั้นอาหารเสริมอย่างอันนี้เนี่ยมันเหมือนแค่กับว่านักวิทยาศาสตร์ไทยเราเนี่ยไปสกัดเอาสุดยอดของคุณภาพอาหาร
ครับ ครับ
คือในมังคุดมีอะไรก็ดึงออกมานะ
อืม
ครับ
คะในใบบัวบกมีอะไรก็ดึงออกมาในฝรั่งมีอะไรก็ดึงออกมาในงามีอะไรก็ดึงออกมาพอดึงแล้วมาพอมารวมกันแล้วมัน
ครับ
fortify มันเสริมซึ่งกันและกันมันก็ได้ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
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 ซึ่งบางทีคนไม่เข้าใจนะ
ครับ
พอเราพูดถึงไอ้นี่มาจากมังคุดนั่นนี่มาจากส้มแขกนั่นนี่มาเอาแต่มันดีงั้นก็กินมังคุดมัน2 กิโลเลยกินส้มแขกกิโลเลยคือเขาลืมไปว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยมันมีส่วนดีและส่วนไม่ดีไม่งั้นมันจะมีคำว่าหัวอาหารเหรอถูกไหมครับ
เออ อืม ครับ
ครับ
แล้วก็พอค้นคว้าวิจัยมารวมกันแล้วมันถึงได้ของที่ดีที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าช่วงนาทีสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ช่วยลองคุยกับคนทางบ้านเนื่องจากว่ามาในฐานะที่เป็นแขกของเราที่เหมือนกับเป็นพยานของเรื่องนี้และอย่างที่บอกรายการของเราเนี่ยทำมาหลายร้อยครั้งแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีตัวพยานแล้วมันมานั่งคุยกันเฉยๆนะคะเราต้องมีตัวพยาน
ครับ ครับ
เชิญเลยค่ะ
ผมอยากจะบอกว่า บิมร้อยเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีผล ช่วยเสริมทางด้านสุขภาพร่างกาย ให้กลับมาสู่สภาพเดิมที่ครั้งหนึ่งผม เคยเป็น นักขี่จักรยานนะครับแล้วก็ ตอนหลังต้องทิ้งไปเพราะว่าอาการเจ็บป่วยปวดตามข้อตามกระดูกอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ผมกลับมาขี่จักรยานได้เหมือนเดิม
ได้คุณภาพชีวิตอันเดิม
ได้คุณภาพชีวิตกลับมาเกินร้อยครับถ้าเทียบกับอายุปัจจุบันผมคิดว่าผมแข็งแรงมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
นะครับก็อยากจะ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคร
<coughs> ขอบพระคุณมากเลยนะ
ครับ
ับขอบคุณมากครับคุณวิวัฒน์ครับ
ครับ
ครับ